สวัสดีนะคะทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นดวงของชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะถึง ยี่สิบเก้า กุมภานี้เนาะว่าภาพรวมนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะจะเป็นยังไงเนาะซึ่งเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะปักหลังนี้นะคะไพ่ที่คุณได้เนาะไพ่ตัวตนของคุณเป็นเด็กเรียนนะคะโอ้บางคนมีโอกาสนะคะที่อาจจะได้รับของขวัญได้เงินเนาะ ประมาณนี้ได้นะคะหรืออาจจะมีการเริ่มต้นอะไรบาง บางอย่างใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะที่คุณชอบนะคะจะเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซื้อของบางอย่างที่มีค่าให้กับตัวเองนะคะได้เนาะซึ่งไพ่ของคุณนะคะที่มีขึ้นมาตรงนี้เนาะเออมีโอกาสเนาะที่คุณจะได้รับนะคะในสิ่งที่คุณเคยทำไว้เนาะในอดีตนะคะในเรื่องดีๆเนาะมีโอกาสของชาวธาตุน้ำนะคะที่ปักหลังนี้จะได้ไปเที่ยวได้พักผ่อนนะคะแล้วก็ไพ่แนะนำว่าให้คุณวางแผนชีวิตให้ดีนะปักหลังนี้นะคะมีโอกาสเนาะที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณมีการวางแผนชีวิตที่ดีปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในชีวิตนะปักหลังนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปไปเจอเพื่อนนะคะได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนหรือการไปเที่ยวกันของคุณตรงนี้ในบางคนธาตุน้ำคุณอาจจะไปเที่ยวกันกับเพื่อนก็ได้นะคะไปเที่ยวทะเลเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้เนาะแล้วก็จะเป็นปักที่คุณจะให้ความสำคัญนะคะกับคนในบ้านในคนคนในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ มาดูกันว่าการงานนะคะของคนที่ เกิด ในราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะธาตุน้ำนะคะการงานของคุณนะในปักหลังนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกัน งานหนักงานเยอะงานยุ่งนะคะแต่ว่าจริงๆแอนมองว่าคุณสามารถประคับประคองงานของคุณไปได้เนาะเพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างมีความเก่งมีความขยันแล้วมีความอดทนในตัวเองนะคะคืออาจจะมีปัญหาเข้ามานะในปักหลังนี้แต่แอนมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะต่ออุปสรรคที่เข้ามาแล้วก็หากใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมีโอกาสเนาะที่อาจจะเดินทางบ่อยมากๆนะคะในปักหลังนี้เนาะในเรื่องของงานนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมานะเออสำหรับคนที่เลือก ไม่ใช่คนที่เลือกสิ <laughs> คนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะที่เป็นแบบธาตุน้ำเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมาเพราะมันเป็นลักษณะที่แบบต้องเดินทางไปนู่นมานี่อยู่ตลอดแล้วก็งานก็ค่อนข้างแบบมีความยากลำบากเนาะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะสำหรับ ธาตุน้ำตรงนี้เนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกมีความแบบเหนื่อยล้าได้เนาะกับงานที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนาะแล้วมันอาจจะมีความรู้สึกแบบ ลังเลอะสับสนในตัวเองว่าเอ๊ะเราจะหางานใหม่ดีไหมเราออกจากงานนี้ดีไหม หางานทำตรงอื่นดีไหมที่มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้ มันจะมีฟีลความรู้สึกของคุณเกิดขึ้นได้นะคะ ในปักหลังนี้เนาะ แต่จริงๆแอนยังไม่ได้แนะนำให้คุณออกนะคะ หากคุณจะออกจริงๆอาจจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาเนาะ ถ้าอยากจะออกจากงานตรงนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเออมันเหนื่อยมากแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะคะไพ่แนะนำให้รอไปก่อนเนาะนะคะ ก็อดทนนะสู้นะคะชาวธาตุน้ำเนาะ มาดู การเงินกันนิดนึงนะคะสำหรับ ธาตุน้ำของเราเนาะว่าการเงินของคุณนะคะ ปักหลัง นี้จะเป็นยังไงการเงิน การเงินทรงๆนะคะ มีภาวะของการหมุนเงินเนาะแต่จริงๆคุณก็เป็นคนเก่งนะในการที่สามารถหาเงินมาได้นะคะ แต่หาเงินมาก็หมุนเงินอยู่ดีนะเออการเงินไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณมาก เพราะคุณรู้วิธีในการที่จะหาเงินอยู่ที่ตัวคุณอะว่าจะทำหรือไม่ทำเนาะในการที่จะหาเงินมาได้นะคะ แต่ว่ามันมีสภาวะหมุนเงินแน่นอนเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ แต่คุณก็ประคับประคองมันไปได้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในปักหลังนี้เนาะอืมมาดูการสุขภาพนะคะของธาตุน้ำเนาะในปักหลังเป็นยังไงสุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพเนาะแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีเดินทางไปนู่นมานี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เอ่ออาจจะแบบทำให้ปวดข้อเท้าข้อเข่าข้อมืออย่างเงี้ยได้นะเออเป็นแบบปวดเมื่อยตัวนะคะ จากการเดินทางได้นะ แล้วก็เอ่อ มีโอกาสนะคะที่สุขภาพเนี่ยให้ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาการเวียนศีรษะนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาเนาะหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องปวดหัวจากความที่เราคิดเยอะคิดมาก หรือมีภาวะเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูความรักกันเนาะสำหรับความรักคนโสดนะคะ พลังงานของธาตุน้ำนะคะ ปักหลังเนาะความรักคนโสดนะคะไพ่เนี่ยอะไรโลลี่นะคะ อาจจะรู้สึกเหงาโดดเดี่ยววาเวได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้บอกเลยว่าก็จะยังโสดอยู่นะคะ เอออาจจะไม่ได้มีใครเนาะเข้ามานะคะนะอืมตรงนี้บางคนแบบ โอ้โสดนะคะ บางคนแบบยังนึกถึงคนเก่าๆคิดถึงคนเก่าๆเนาะยังมีความผูกพันหรือว่ายึดติดกับคนเก่าๆอยู่ตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้ตัวคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครใหม่เลยนะคะ ตรงนี้นะ บางคนธาตุน้ำเนี่ยคือรอคนเก่าๆแบบกลับมาอยู่เนาะเออก็เลยแบบปิดประตูหัวใจนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าเนี่ยยังไม่เปิดรับนะคะ ตรงนี้เนาะมันก็เลยเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองจะยังโสดอยู่นะสำหรับ ตัวคุณนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะมาดูกันว่าแล้วคนมีคู่นะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงโอ้อบอุ่นมากๆเลยนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆเนาะมีความห่วงใยใส่ใจกันนะสำหรับ คนมีคู่นะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คนมีคู่นะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเนาะเอออาจจะมีการแบบไป เที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะไพ่ของคุณทั้งคู่อ่ะมันเป็นไพ่ของคนที่มีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ เป็นคู่ที่คุยกันได้หลายๆเรื่องนะคะ คบกันแล้วแบบเหมือนเพื่อนมีอะไรก็ปรึกษากันนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีโอกาสนะคะในการที่จะมีการพูดคุยนะ เออในการที่จะเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการแน่นแฟ้งมากขึ้นนะคะ บางคนมีโอกาสเนาะปักหลังที่อาจจะแบบพาไปเจอคนในบ้านคนในครอบครัวเจอคุณแม่อะไรเงี้ย เออแนะนำให้ได้รู้จักนะคะ หรือว่าพาไปเจอเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนสนิทของตัวเองเนาะ เออแนะนำแฟนคนนี้ให้เพื่อนรู้จักอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่มีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ แล้วก็รักกันเรื่อยๆนะสำหรับธาตุน้ำนะคะ ก็จบไปแล้ว เราไปต่อกันเนาะสำหรับสุดท้ายนะคะ ก็คือธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะว่า ปักหลังนี้ชีวิตจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย